5 4 3 2 1 แอคชั่น โอ้มา ไม่ได้นอน ไม่ได้นอนหลาน้องเตียว
Sorry ass DJ.
Yo, what's up? สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับบังเอียดเซียนว่าวจิ๋ว สำหรับคลิปนี้ซึ่งเป็นคลิปจริงและไม่ใช่คลิปปลอม FC ถอดแว่นดีกว่าแล้วไม่เห็น บังเอียดจะมาทำว่าวที่หลายคนชอบที่สุดในโลก บอกเลยว่ามันเข้ากับสไตล์บังเอียดจริงๆ เพราะบังเอียดเซียนทุกอย่างเจ๋งเป้ง มึงมาว่าเจ๋งเป้งไหม เจ๋งเป้ง FC โอเคทุกคน วันนี้ก็หลังจากที่บังเอียดได้ไปแทงไปลักขโมยว่าวพี่นนท์แล้วนะครับ แล้วก็ไปตีช่อนกับ ไปลักเหยื่อน้าโอ๊ตนะ วันนี้บังเอียดก็จะมาทำว่าวจิ๋วที่บ้านบังหมัดก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยลักของหมัดละ หรอ ว่าวตัวนี้สวยนะ บังหมัด นี่ลายธงไทยนี่ของใครของหมัดเออ ว่าวนี่ ลาใบนี่ ของบังหมัดทุกคน บังเอียดจำได้ โอเคทุกคน ฉะนั้นคลิปนี้บังเอียดจะไม่บอกว่าบังเอียดจะทำว่าวอะไรก่อน แต่ว่ารู้แน่ๆ ว่าไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวพอบอกเดี๋ยวรู้แล้ว ใครที่ดูจบจะรู้ ใครที่ดูไม่จบก็จะไม่รู้ ฮะ แต่ว่าถ้าเห็นหน้าปกแล้วอาจจะรู้ เพราะบังเอียดก็ไม่รู้ว่าจะทำไมรู้ไม่รู้ สวย โอเค ฉะนั้นก่อนที่จะชมอย่าลืมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจบังเอียด อย่าลืมกดซับสไครบ์ที่ตรงนี้ที่มันเขียนว่าติดตาม หรือว่ากดซับสไครบ์ได้ทุกคน กดไลค์นี้บางคนก็กดไม่ได้นะ เพราะไม่ได้ลงชื่อเข้าใช้ Google นะทุกคน ถ้าเล่นเป็นไอโฟน แต่ว่าถ้าคุณสามารถลงชื่อเข้าใช้ได้ คุณก็สามารถกดไลค์และคอมเมนต์ได้ทุกคน โอเค ถึงคุณกดไลค์ไม่ได้ คอมเมนต์ไม่ได้ คุณก็สามารถกดแชร์ได้ โอเค แต่ว่ากดติดตามนี่กดได้แน่นอนทุกคน โอเค ไป พร้อมกันแล้ว เดี๋ยวบังเอียดจะให้ดูขั้นตอนการร่างแบบของบังเอียด และบังเอียดก็จะทำ และก็จะเล่นให้น้องๆ ดูเลย ไม่ ไม่บอก ไม่บอก เดี๋ยวหลายคนว่า บังเอียดบอกหน่อย บอกหน่อย ไม่บอก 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 เดี๋ยวบังเอียดท่องก่อน แค่ท่องสมุดน้องๆ ก็รู้แล้ว เอ้ย ยังแจ๋ว โอเคทุกคนมา บังเอียดจะตั้งกล้องให้น้องๆ เลยแบบชัดๆ นะ บังเอียดจะสลับกล้องหน้าเป็นกล้องหลัง และไอ้กล้องหลังไปเป็นกล้องหน้า โอเค สวย ได้ไหมมี ได้แล้ว เห็นชัดนะ บังเอียดวาดเลยนะ คือนี่ใช้สูตรของบังเอียดที่แบบ คือถ้าไม่เซียนจริงทำไม่ได้ทุกคน บอก บังเอียดจะทำว่าวไม่บอก นี่ บังเอียดนี่เล่นตัวน้อยพี่นะ เล่นตัวแบบ คือแบบลีลานี่สิ บอกก็บอก ไม่บอกก็ไม่บอก อะไรอยู่ปะนั้น ลีลานี่ลีลามาก นี่ทุกคน บังเอียดขออนุญาตร่างสัก 8 วันนะ เดี๋ยวตัดสัก 10 วัน ว่าวนี้ก็จะเป็นแบบ เอาเราให้หัวเป็นแบบนี้นะมันจะสวยหน่อย ปั๊บปั๊บ ชิบหายแล้ว เรียบร้อยปลากัดบังหมัดหัวเท่มเลยแล้ว FC เอ้ยไม่ใช่ ปากกาบังหมัด หัวเท่มเลยแล้ว FC โอเค FC นี่ครับคน บังเอียดจะใช้ ถ้าหัวมันนั้นแต่ว่าหัวมันนี้ก็สวยนะเห็นว่านะ แล้วก็ปีก ปั๊บ โอเคปีกก็จะประมาณนี้นะ โอเค ปั๊บ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นวันนี้นะ ให้น้องๆได้รู้กันก่อนนะ แต่ว่ามันอาจจะ มันเสี่ยงนิดหน่อยนะทุกคน เสี่ยงเรื่อง แหกนะทุกคนแต่ว่า นี่มีขอเช็คไลน์ก่อนว่า แป๊บนึงนะทุกคน ครับ โอเคนี่มึงเห็นขออนุญาตวาดก่อนนะ จะเน้นเป็น โอ้ทุกคนมันสุดยอดไปเลยทุกคน มึงเอียด ไม่ธรรมดาจริงๆอะทุกคน กระโดงนี่มึงเห็นเอาไว้ใหญ่ติดปีกนี้เลยนะ มันจะได้แบบ ชับๆนะทุกคน โอเค กระโดงนี่ใหญ่ติดปีกนี้ไปเลย มันจะได้ชับๆมันจะได้แบบ แล้วก็ ไม้เท้านี่คือเราจะ ใช้ติดกันแบบนี้นะ โอเคทุกคนไม้เท้าเราจะให้ติดกันแบบนี้ โอเค สวย แล้วก็อีกอันนึงเราก็ ทำลงมาแบบนี้ โอเค นี่ แล้วก็อันนี้เราก็ทำแบบ โอเคนี่ทุกคน นี่ยังรอทุกคนโอ้โห ให้ตายเถอะแต่ว่าหัวไม่สวยเหมือนกันว่าเลยจง หัวไม่สวยเท่าไหร่ แต่ว่าสุดจัดเลยมึงเห็นทุกคน หูน้ำด้วยมีหูน้ำด้วยทุกคน ยังรอเลยทุกคน แต่ว่ามึงเนี่ยต้องเน้นสีนู้นด้วยจริงๆนะ สวยจัด FC โอ้โห FC มึงมาเลย อันนี้เราจะทำเป็นแบบนี้ก่อนนะ เดี๋ยว EP หน้าเราก็จะทำเป็นอีกแบบหนึ่ง
แล้วก็อะไรเนี่ย
เดี๋ยวว่าวปลากัดซิ่งมาด
กระดาษนี่
แต่มันแรงมาก
ซิ่งได้เลย
ทะเลแรงมากโอ้ FC ว้าวให้ตายเถอะไม่มีใครออกแบบสวยเหมือนบังเอียดแล้ว FC จริงเป้งไปเลย โอเค แป๊บนึงนะทุกคนนะ <coughs> นี่ทุกคนประมาณนี้ เดี๋ยวบังเอียดแต่บังเอียดไม่ชอบหัวมันเลยนะ บังเอียดขออนุญาตทำใหม่นะหัวมันนะ แบบนี้ดีกว่านะ เอาหัวแบบนี้ดีกว่านะ เอาหัวนี้สวยกว่านะบังเอียดว่านะ เมื่อกี้ไม่สวยนะ บังเอียดทุยนะทุกคน ขออนุญาตทุยนะ เดี๋ยวไม่สวยนะ ทุยนะ ทุยแล้วมัน โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นสีกันนะ เดี๋ยวบังเอียดขอ โอเค เอาบังเอียดโชว์ก่อนนะ เดี๋ยวบังเอียดค่อยตัด เดี๋ยวบังเอียดขออนุญาตทำอันนี้ก่อนแป๊บนึงทุกคน โอเค นี่ นี่ FC ยังหล่อทุกคน นี่ เดี๋ยวมึงจะได้ดูเลยแต่เดี๋ยว พอ ไม่ต้องรีบทุกคน ไม่ต้องรีบ ใจเย็น บอกเลยว่าจิ๋งเป้งแน่นอน และถ้าบังเอียดทำจิ๋วขึ้นดีนะ และบอกเลย ของจริงบังเอียดทำให้ดูแน่ ขึ้นดีแน่นอน นี่คือแบบมันจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ อะไรนะ บังหมัดก็เรียกอะไรแล้วนี่
โมเดล
โมเดล ใช่ ใช่ ทุกคน โมเดล น้องหมัดทำโมเดลหน่อย FC รอบที่แล้วใครได้ดูบังหมัดมั่ง ไปแข่งว่าวที่ตรัง บอกเลยว่า เขารอบไปสองตัวใช่ไหมบังหมัด ตัวเดียวสองตัว ตัวเดียวหมัด แต่ว่าเขาไปสองรอบใช่ไหม นั่นเลยทุกคน คือบังหมัดพัฒนาขึ้นมาแล้วนะ ก่อนหน้านี้ตกรอบเลยใช่ไหมบังหมัด เออ เบอร์รายการนั้นมีสิทธิ์ติดแชมป์ แต่ของบังเอียดบอกเลย หางเปลี้ย FC
หวังอยู่เนี่ย
อะ
หวังอยู่
ใช่ ใช่ บังหมัด มันต้องพนันอยู่แล้ว แต่ว่าสำเร็จไปแล้วใช่ไหม
บังหมัดก็ได้ทำหลาไว้ขายอะ
ตัวใหม่นี้สำเร็จไปแล้วใช่ไหม
สำเร็จแล้ว
อันน่ะ อันน่ะ อันน่ะ
บังหมัดได้ถ้วย บังหมัดได้ทำหลาไว้ขายด้วย
เอา แล้วนึกว่าทำน้ำชุบพอได้ถ้วย อ่ะ
ถ้าไม่ได้ถ้วยทำขายไม่ได้ เดี๋ยวเพื่อนเขามี
มันเลย พอได้ถ้วยปั๊บได้ทำขายแล้ว เพราะว่ามีรางวัลแล้วอะเนาะ
มัน
เออ เห็นมันก็บังเอียดนี่ใช่ไหม ไม่มีรางวัลบังเอียดก็ขายนี่ เด้งทักมาถึงถามว่ากี่บาท บังเอียดว่า 1,000 เงียบไม่เอาก็ไม่เพลือเพราะเงียบขี้การทำฮะ โรยเสือไม่อยากกินเลยว่าสวยนัดเอาทุกคนมึงอย่าเชื่อว่าหลายคนนั้นตั้งใจดูกันมากว่ามึงเงีย วาดว่าวอะไรและทำว่าวอะไรเดี๋ยวมึงเงียบได้ดูเชคนี้เดี๋ยวมึงเงียบจะตัดออกมาให้ดูนกเขามา มานกเขาบินได้แล้ว บินได้แล้วนกเขา
เอานะ
ที่นั่งอยู่ที่กรงที่ว่าไม่มีนั้น
ดีเหรอ
อ๋อตอนนั้นมันไม่มีนกเหรอ
ใช่
แต่ว่าเล็กเดียวนกมานั่งอยู่
ไม่รู้เลย
อ๋อนกเปล่ามาเลย
นกปลาบุรพีรา
นกพี่ราบ ทุกคน มาดู
นกเปล่า
5 4 3 2 1 action โอ้มา ไม่ได้นอนหลาน้องเทียว นี่ FC
เขาไปโรงเรียน
อ๋อ
ยาวเลย
โอเคนี่ FC เห็นไหมพอเมียดมานกขอร้องที FC ดี โอ้มาดื้อ ช่วยนาด โอเคทุกคนเดี๋ยวเมียจะมาตัดให้น้องๆดูเลยนะตัดสดๆกันเลย
หัวได้ลาว
มัน ตัดสดๆเลยเพราะว่า บางอย่างจะไม่ตัดต่อนะบางอย่างจะตัดแต่กระดาษนะ ถ้าตัดตอน
แล้วไม่ตัดต่อไม่หายเพราะอะไรอ่ะ
นั้นเลยไม่หายที่เลย
ต้องตัดต่อก่อนถึงจะได้หาย
มันเลย และเลงถามว่าทำไมตาแดงเองนั้น
เนี่ยก็บอกว่าจัดมาเลย
จัดแล้วเลยถูกจับ
ว่าหวานเลย
FC มาดูกันนะว่า
ที่ต้องการคำตอบนั้นเหรอเนี่ย
โอเคสองบ้องก็ได้จะไป FC มาดู FC บอกเลยว่า บอกเลยว่าเจ๋งเป้งแน่นอนมา กันไกลดีกว่า กันไกลชัวร์กว่า FC เลย
เนี่ย
ครับผม
เบรกสัก2 นาที
เอาเลยมา
ตัดอีกอันเดียวนี่
เอาเลยตัดเลย
เดี๋ยวมันจะเอาเข้าที่ตรงไหนแล้ว
ไม่เช้าเงียบใส่ไม้แล้วมา
อัน เนี่ย
เงียบใส่ไม้แล้วมาดูนะทุกคนนะ ของมึงเนี่ยนั้นซื้อของมาทำเองนะพี่นะ
แล้วเนี่ย
มัน
แต่ที่แล้วเนี่ย
อันนี้ทุกคนทำเองนิ่มใช้ได้นานนะพี่ เงียบซื้อพังแป๊บเดียวพัง นี่ทุกคน เดี๋ยวมึงจะให้ดูเลยนะว่า มันเก่งเป้งจริงเหมือนที่มึงขี้โม้หรือเปล่านะ นั่นมึงแล้วมึงเห็น ไม่อยากกินแรง FC แล้วก็ไม่เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่อยากกินเลยไม่ได้เดี๋ยวก็ไม่ได้ยิน
มัน เบื่อขนาดแรงแล้วพวกนี้มันกดเร็วมันบอกว่าไม่มีเสียงมึงอย่าลางมัน
โอ้มันแตก
เบอร์ เราลงคลิปไปตั้งแต่เสร็จที่บอกมันกดแล้วเบอร์ เสียงไม่มาที่ได้มั้ย
เสียงไม่เข้าเสียงนะ
ทีแรกบางอย่างก็งงกันละเวลาไปเลยแบบเร็วๆกัน FC บอกเลยว่าสวยจัด ยิงเลยนี่คือแบบถ้าเราออกแบบไม่สวยคือจบเลย FC แต่ทีนี้มึงเห็นมันมึงเห็นจริงไง ก็เลยสวยแฮะ บอกเลยว่าตึงเปลี่ย FC แต่ว่า มันเสี่ยงนะเพราะว่ามันเป็นว่าวจิ๋วนะทุกคน มันเสี่ยงในการพังมากเลยนะ อย่าหาทำตามนะ น้องๆเขาอาจจะเห็นแบบ พี่เขาทำใน YouTube ช่อง TikTok บ้างแล้วนะว่าปลากัดซิ่งนะ ของพี่อีกคนนะครับที่บังเอียดดูอยู่กันนะครับบังเอียดก็กดไลค์ให้เขา แล้วก็เป็น FC เขาอยู่นะ แลพี่เขาดูเขาก็ทำปลากัดแล้วก็ร้องเพลงด้วยนะเก่งมากนะพี่เขานะใช่ไหมมา ว่าวปลากัดซิ่งเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ลาไม่ได้พี่
ว้าวปลากัด
สุดยอดเลยพี่เกสุดยอดเลย
ว้าวแล้วปลากัด
แล้วแกไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ
ปลากัดจริงเยอะ
ถ้าแกอยู่ใกล้ๆนี่มึงเงียดไปปลากัดซิ่งด้วยแล้ว
เดี๋ยวทำให้ต้องเพลงเลย
มัน เดี๋ยวมาดูว่าของเงียดจะซิ่งได้ไหมนะทุกคน บอกเลยว่าจริงเป้งแน่นอนเลย โอเคเดี๋ยวเงียดก็จะตัดเสร็จเดี๋ยวเงียดให้น้องๆเลยนี่ เอา นี่ทุกคนมันจะยากหน่อยนะเพราะว่า น้องๆก็จะรู้ดีว่ามัน อันนี้มันจะยากจริง ถ้าไม่ยากก็ทำหมดแล้ว เนี่ยมันต้องละเอียดจริงๆทุกคนเลย คือถ้าไม่ละเอียดนี่คือจบ ถ้าละหมาดนั้นต้องเข้าเวลาก่อน นี่คือละเอียดเหมือนกันเนาะ อนุละหมาด คนละละกันแล้วเนี่ย
อย่าพูดคนเดียวแล้วนะ
ไม่แกไปรบลูกก่อน แกไม่ก่อควายทิ้งมาเลย แกไม่ก่อควายทีต้องไม่ได้ก่อน เสียงว่ารับลูกก่อน ซื้อเบ็ดมวยได้ไป2 ตัวโดยเรียกว่า โรยเอง มึงเงียบไปตีเลยได้ตัวนึงว่า เฮ้ยเฮ้ยพี่ ไม่รู้โมเดลของมัดแบบไหนแต่ของบังเอียดออกมาพันนี้สิ สวยนะ
สุดเคยก็สุดบ้านเลย
เอ้ยพี่ เงียบเปิดแล้วนะ
แต่ของบังเอียดดังแต่ไม่ดังก็ติดไม่แคปภาพมาให้ดู
จริงเหรอ อ๋อ
ไม่แคปภาพมาถึงเดียวว่าของบังเอียด ว่าเวียดนามบังเอียด
โรยได้ขึ้นดีแล้วมา ขึ้นอยู่ปลายไม้นู่นไม่ลงทีนู่น ผมเห็นขึ้นดีทุกตัวใช่ไหมพี่ขึ้นไม่ลงสักตัวนึง ขึ้นที500ด้วยผมเห็นนะ สุกแล้วพี่ สุกแล้วสุกแล้วมาเลยกันเลย บอกเลยว่า ไอ EP นี้มึงเห็นก่อนเนี่ยเดี๋ยวมึงเห็นขอระบายสีเล่นๆให้ดูพอนะแบบไม่เอาจริงจังเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นโมเดลเฉยๆเดี๋ยวเราค่อยดูตัวจริงแบบ โอ้โห FC ไม่อยากกินเลงเลย FC นี่ตาขึ้นเลยแบบว่า เอาทุกคนมาให้ดูเลยนะ มึงมาสวยนะ นี่ขนาดโมเดล FC โอ้โห
ทำปิดด้วยไหมอ่ะ
มา สวยนะ
ทำปิดไหมอ่ะ
ทำเรื่องมาด โอ้
สกัดใช้ได้อยู่คุณได้ไหมอ่ะ
เนี่ยน้องมาดมาเลย สวยนาด โลกบัด FC โอเคมึงเห็นเขาเนี่ยตกแต่งแล้วก็ติด ใส่ไม้ไผ่ให้มันข้างๆนี้แล้วก็เสร็จสับนะครับ เดี๋ยว EP หน้าเราจะมาลองกันเพราะ EP นี้มึงเห็นใช้เวลามากกับในการทำมึงเห็นจะสงสารน้องๆเราเดี๋ยวเราค่อยมาลอง EP หน้าว่าจะขึ้นดีสักแค่ไหนฉะนั้นคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์มึงเห็นด้วยมึงเห็นแล้วไปค่ะ สวัสดีครับ